อ่ะอ่ะ ครัวถั่วและใครไม่เคยต้องลองมาบรรยากาศในร้านตกแต่งเย็นตา มองหาง่ายเพราะมีธงชาติไทยไทยตั้งเรียงรายบกสะบัด พัดไหวไหวขับรถผ่านต้องจอดชิมสักหน่อยนะอาหารง่ายๆที่ทุกคนทานได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวหมูแดงตบท้ายยังมีลูกชิ้นปิ้งหมูสะเต๊ะเมนูเรียกน้ำลายข้าวหมูแดงเด็ดตรงหมูแผ่นบางนั่นด้วยน้ำเครื่องเทศกุนเชียงเนื้อหวานต้มยำครบเครื่องเนื้อหมูลูกชิ้นหมูสับหมูสะเต๊ะได้กลิ่นหอมขมิ้นหมักขนมหวานเฉาก๊วยอย่าไปจนถึงลอดช่องอาหารทุกจานถ้าคุณไม่ปรุงเราก็ไม่ขัดข้องท้าคุณให้มาลองท้าคุณให้มาชิมร้านครัวถั่วและที่นี่มามาเชิญยิ้มครัวถั่วและครัวถั่วและเชิญมาอร่อยไม่ต้องเติมอันนี้เราขอท้าครัวถั่วและครัวถั่วและเชิญมาฝีมือเทวดาเปิดถึง สิบแปดนาฬิกาครัวถั่วและครัวถั่วและเชิญมาอร่อยไม่ต้องเติมอันนี้เราขอท้าครัวถั่วและครัวถั่วและเชิญมาฝีมือเทวดาเปิดถึง สิบแปดนาฬิกา
ครัวถั่วและ
ครัวถั่วและ
ร้านอื่นไม่ต้องไปมาครัว
ถั่วและ
ร้านอื่นไม่ต้องไป
ครัวถั่วและ
ร้านอื่นไม่ต้องไป
ครัวถั่วและ
ครัว
ถั่วและครัวถั่วและ
โย่ข้าวต้มผีเดอะช็อกอ้อโย่
ถือไว้นะ
อ้ออ้อ
เล่นเองเลยนะ
อ้อ เรียบทางด่วนไรทายโย่อ้อ ผีหลอกร้านนี้เขาผีบอกร้านพี่ป้องเพราะเรื่องผีก็คงจะนึกออกเพราะเดอะช็อกข้าวต้มผีเปิดมานานหลายปีเมนูอนุสยองแต่ว่ามีของดีอ้อมาร้านนี้เหมือนมาประชาเมนูคนหัวลุกแต่ถูกใจลูกค้าอยู่ที่ทางด่วนรามอินทราแถวเรียบทางด่วนใครจะกินก็แวะมาแนะนำคือไก่ห่อนรกแต่ถ้าทองแดงเดือดทำผมเป็นชูชกอ้อสามก๊กปราบผียันอันเดิบท่านยมยำเจ็ดป่าช้าลงแต่ใครก็ชมกะสืออารวาสยาลาหูอมจันทร์จานเด็ดปอบหยิบหม้อไฟบรรลัยกันมากันมีหลากหลายเมนูไม่ใช่แค่เรื่องผีที่ไม่เขาเป็นกูรูโยช็อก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 ข้าวต้มผีช็อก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 รอยอย่างงี้ช็อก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 ข้าวต้มผีช็อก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 รอยอย่างงี้ช็อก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 ข้าวต้มผีช็อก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 รอยอย่างงี้ช็อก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 ข้าวต้มผีช็อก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 รอยอย่างงี้
โย
ครับ
ปิดรายการกันตรงนี้ครับนะครับ
ยังไงติดตามรายการโอชากับโออิชิ
กับผมฟักกิ้งฮีโร่
และทีซีก้านะครับและแขกรับเชิญพิเศษแบบนี้รวมถึง
เอารับ
ลำลาคุณผู้ชมไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนครับ